Yo what's up สวัสดีครับ ผมกันนะครับจากช่อง Ggun Guide Up นั่นเอง วันนี้ผมก็มีอีกหนึ่ง setup นะครับ ที่น่าสนใจเลยที่จะทำให้ภาพของเจ้า Osmo Pocket 3 กลายเป็นแบบนี้ กลายเป็นมุมภาพแบบ POV หรือ Point of View มุมมองแทนสายตานั่นเอง อยากรู้ใช่ไหมครับผมว่า setup เนี้ยต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้ว setup ยังไงถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ Setup ในวันนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์ 2 อย่างนะครับที่จำเป็นอุปกรณ์อย่างแรกเนี่ยผมได้พูดไปในคลิปที่แล้วนั่นก็คือเจ้านี่ Hard Case ที่เป็นแบบ Multi Function นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็คือเจ้านี่เลย เพราะว่าด้านหลังของเจ้าตัวนี้จะมีเหมือนเป็น Action Mount อ่ะที่จะเอาไว้หมุนกับพวก Action Accessory ต่างๆนะครับผม ซึ่งเราจะใช้เจ้าฟังก์ชันของ Multi Mount Case ตัวนี้คู่กับเจ้านี่เลยครับผมชาดาน ตัวนี้จะเป็นตัวสายคล้องคอนั่นเองครับ ที่จะเอามาทำให้ Osmo Pocket 3 ของเราเนี่ยติดกับเจ้าสายคล้องคออันนี้ โอเคครับผมเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการ setup นะ ก็คือหลังจากที่เราได้เคส multi case เนี่ยติดกับเจ้าตัว Neck Holder TELESIN แล้วใช่ไหมเราก็จะเอา Pocket 3 ของเรามาใส่เข้าไปในเคสแบบนี้เลย นี่เรียบร้อย หน้าตาก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มันจะมี Quick Release เนาะเราสามารถที่จะบิด แล้วก็เอาออกมาได้เลย แค่นี้ก็จะได้เป็น Pocket 3 ตัว Necklace แยกกันแล้ว ถ้าเราจะใส่กลับเข้าไป เราก็แค่ใส่ให้ถูกด้าน แล้วเราก็บิดกลับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว Quick Release นะครับ ที่สำคัญคือตรงนี้ เป็นแม่เหล็กด้วยนะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้ในระดับหนึ่งเลย แค่นี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าภาพที่ได้จาก setup นี้เป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ส่วนสำหรับวิธีการตั้งค่านะครับเจ้า Osmo Pocket เนี่ยเพราะว่าพอเราเอามาเมาส์ที่คอแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ใช่ไหมครับ ให้ทุกคนนะครับเข้าไปที่แอป DJI Mimo App นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเชื่อมต่อกับ device ของเจ้า DJI ของเรานะครับปึ๊บเชื่อมต่อนี่ครับเพียงแค่นี้เราก็สามารถที่จะ control เจ้า DJI Osmo Pocket 3 ของเราได้แล้ว แล้วก็เป็นจอ Preview Screen เป็น POV ได้แล้ว วิธีการ Setup เจ้า Osmo Pocket 3 เวลาที่เราใช้กับ Tencent Neck Mount นะครับผม วิธีการใช้งานก็คือหลังจากที่เราเมาส์ไปที่เรียบร้อยใส่คอแล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดเจ้า Osmo Pocket ขึ้นมา หลังจากที่เปิดแล้วเนี่ยทำการกดจอยสติ๊ก3ครั้งเพื่อให้เป็น Selfie Mode หลังจากที่เป็น Selfie Mode แล้วเนี่ยเพียงแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะถ่ายมุมมองแบบ POV ได้แล้ว trick เล็กๆ อีก1 trick นะครับสำหรับการตั้งค่า Setting ก็คือนี่เลยเพื่อนๆสไลด์ลงมา Brightness ใช่ไหมให้เราปรับเป็นปิดไปเลยก็ได้เป็น0ไปเลย เพื่อที่จะได้ประหยัดแบตมากยิ่งขึ้น อีกฟังก์ชันหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับผมให้ไปที่ฟันเฟืองตั้งค่านะครับ Setting สไลด์ลงไปเรื่อยๆ สไลด์ลง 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 จะเจอคำว่า Screen Off when Record นะครับให้เพื่อนๆเลือกไปที่ 3 วินะครับหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเรากด Record ใช่ไหมสมมติว่าเราเดินถ่ายเนี่ยเรามองไม่เห็นเวลาเรากด Record อะเรากด Record ไว้เพียงเท่านี้3วิมันก็จะปิดไปเลย หลังจากที่พอมันปิดเนี่ย มันก็จะเป็นการ save แบตเตอรี่ไปด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างมีประโยชน์มาก ๆ เลย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า U-Shaped Neck Holder Mount กับเจ้านี่ที่ใช้ combo คู่กับเจ้า Hard Case Multi Function นะครับ มันก็จะได้มุมภาพแบบ POV หรือ Point of View นั่นเอง ที่สำคัญผมคิดว่ามันเป็นมุมภาพที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะ แล้วก็เซตเนี้ยผมคิดว่ามันใช้งานได้จริงนะ เราสามารถที่จะ Quick Release ออกมาแล้วก็ถือถ่าย พอเวลาเราอยากได้ภาพแบบ POV เราก็แค่ใส่กลับเข้าไป แค่นี้มันจบเลย ผมคิดว่ามันตอบโจทย์มากสำหรับคนที่จะเป็นสายแบบถ่ายแบบ insert เวลาเราไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ อะไรเงี้ยมันเหมาะสำหรับการเดินถ่ายนะครับ ไม่เหมาะสำหรับการวิ่งหรือการทำอะไรที่มัน extreme นะ เพราะว่าตัว gimbal อ่ะมันจะเกิดการ jerk ได้นะครับผมเหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปถ่ายเก็บบรรยากาศ เดินถ่ายชิลๆเดินถ่ายอยากให้คนได้เห็นว่าเฮ้ยภาพที่เราไปสถานที่ตรงนั้นเป็นยังไง footage แบบว่าเก็บภาพ smooth สวยๆเนี่ยมันก็เป็นอีก option หนึ่งบางทีเราแบบว่าสมมติว่าอยากจะถ่ายรูปเนี้ยเราห้อยคอไว้แล้วเอาหยิบกล้องขึ้นมาแล้ว snapshot อะไรเงี้ยคือแบบมันก็สะดวกกว่าเนาะและที่สำคัญคือด้วยน้ำหนักด้วยอะไรเงี้ยมันไม่ได้หนักจนเกินไปนะ ผมก็คิดว่าเซตเนี้ยค่อนข้างโอเค เพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สำหรับ accessory 2 ชิ้นนี้เอาไว้ใน description นะครับและที่สำคัญที่สุดเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป see you next clip ครับ